ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่ผมสกาวกับเกม Bacon May Die นะครับผมเล่นไปหน่อยแล้วแล้ว ชื่อแม่งสนุกว่ะนะครับเป็นเกมผ่อนคลายนะครับให้เราเอ่อสวมบทเป็นน้องหมูนะครับและไล่ฆ่าตัวพวกเนี้ยนะฮะ มันคือตัวอะไร นั่นแหละมันคือตัวอะไร นั่นคือนี่แหละครับคำถามที่ กูก็งงอยู่แต่น่าจะเป็นตัวตุ่นไม่ก็หมาป่านะครับก็ควบคุมไม่ยากครับลูกศรซ้ายขวาด้านหลังไม่ก็ A W S D นะครับให้เราสวมบทเป็นน้องหมูนะครับที่เรียนมาจาก เอ่อคุณเอ่อชื่ออะไรนะ คาโลคาโลคดิเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับใน เอ่อ คิเมโนโซไอคิเมโซโนะยายบะนะครับเราสามารถใช้ปราณได้นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็นปราณเอ่อ ปราณดาบอืมปราณวาลีครับปราณวาลีปราณวารี อืมปราณวาลีคุณอุโรโคดากินะเออใช่ใช่ชื่อนี้แหละมั้งจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ลืมไปละเออ อืมอืมกังหันน้ำกังหันน้ำไอสัตว์ <laughs> เกมผ่อนคลายนะครับเล่นสบายๆไม่เครียดไม่เครียด ไม่เครียดนะ นี่เป็นไงเจอปานวาลีกู ปานวาลีปานวาลีกังหันน้ำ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 เป็นไงล่ะจะโดขี่ขี่เครื่องบินได้ด้วย อืมยิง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  อืมปาดปาดปาด ปาดปาดปาดอืมปานวาลีกังหันน้ำจำได้ท่าเดียวอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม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  เกมไม่มีแค่นี้แล้วให้เราฆ่าตัวพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คอยหลบ มีปืนมีปืนผีหัวขาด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  อืมผีหัวขาดผีหัวขาด อืม แม่มันจริงเลย <laughs> มีอยู่แค่นั้นแต่มันชิบหายนะครับ ปวดนิ้วปวดนิ้วมาก ชึบชึบชึบอืมอุ๊ย ปานวาลีปานวาลีปานวาลี ขบวนท่า ขบวนท่าไหนก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้นะฮะเออ อืมอืมจำได้แต่กังหันน้ำกับอะไรอะแค่นั้นแหละกังหันน้ำท่าเดียวโอ้ได้ปืนใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตัวปืนระเบิดเดี๋ยวตัวระเบิดยิงยิง ยิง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 ระเบิดระเบิดทำไมระเบิดทำไมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรครับเนี่ย ตัวอะไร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 ยิง ยิง ยิงอืม จริงๆทั้งเกมมันก็มีอยู่แค่นี้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดสเกล skeleton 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 อืมอืมจะปานกูไอ้สัตว์ เราท่าอื่นบ้างไหม เราจากเรื่องอื่นบ้างดีกว่านะฮะเราเล่นแต่คิมาซุเนะบะเดี๋ยวคนอื่นเบื่อเดี๋ยวคนดูเบื่อ อืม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 เดี๋ยวว่าเอาเรื่องอะไรดีอุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บนัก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 อืม นี่เดี๋ยวนะ โอเค เราซื้อปืนเพิ่มใช่ไหมเฮ้ยขวานโอ้ผมชอบขวานเอาขวานมาผมครับ เจโดนี่มันไอ ฆาตกรโรคจิต เราโอ้มีหมวกโอเคเราใส่หมวกได้ผมแจ่ม เจโดไซคอป โอเคมีอะไรไหมเนี่ยไม่มีโหซานต้า เออโอเคไม่มี ไม่หาว แล้วตอนนี้จริงๆผมต้องไปนอนแล้วแต่ผมขออัดสักเกมหนึ่งก่อนประมาณสิบนาทีห้านาทีนะครับ แล้วค่อยไปนอน เพราะว่าวันนี้ยังไม่มีคลิปลงเอาจริงลงคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่ามันเป็นคลิปจากเมื่อวานเนี่ยผมก็ คืออะไรกินได้โอ้ เจ็ดโดไก่เลี้ยง ป๊อกป๊อก ไปดิไปเออป๊อกป๊อก เฮ้ยตัวอะไรครับเนี่ยสับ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  อืมสักหมัด อะไรชาร์จอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งดิมึงวิ่งดิ โอ้ ช่วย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 ไก่หน่อยช่วยไก่หน่อย อืมเดี๋ยวนะกูจะเลือกจากจากเรื่องอะไรดีกูนึกไม่ค่อยออกนะเนี่ย อืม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  อืม กังหัน เออกูจำได้แต่กังหันน้ำท่าเดียวเนี่ย ค้างคาวค้างคาวค้างคาวแบทแรงแบทแรงเหรออืมอืมแบทแรง แหมสนุกดีเหมือนกันนะเพลินๆนะสไปเดอร์แมนเหรออืมกูยิงอ่ะ <laughs> ยิงได้เป็นไอ้นี่เลยกระสอบทรายเลยอืมกระสอบทราย กระสอบทราย กระดูกกระดูก กระดูกโอ้ยขวานไอ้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 สันขวาน แบทแมน แบทแมนจ๋าแบทแมน ตัวหัวระเบิดมาแล้ว วิ่งวิ่งไปทางนู้นวิ่งไปทางนู้นวิ่งไปทางนู้น ปุ๊บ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 โอ้ยจะตายแล้วเราจะตายแล้วเลือดเราจะหมดแล้ว โอ้ยเลือดเราจะหมดแล้ว โอ้ย กูยิงได้กูมีปืน ดับเครื่องชนไซสัตว์ กระสุนดับเครื่องชนนี่เป็นไง เดโต้เจอกูขวานไม่ใส่เกงในด้วย <laughs> สวยมากน้องไก่ ฮึบฮึบนี่กระโดดหลบ เจโต้เอ้ยเอ้ยลืมดูลืมดู อืมยิงกลางอากาศยิงกลางอากาศ ดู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  โคตรเก่งอ่ะกูเก่งจัดอ่ะตอนเนี้ยอะไรของมึงครับเนี่ยอ้าวตายเลย โอ้ สวยนะครับ ไปติดตามดูซิเรา อัปเกรดอะไรบ้างโอ้เราเปลี่ยนปืนได้เจตโดลูกโม่ เออลูกโม่ตัวอะไรใช้วะ มีเรื่องอะไรที่ใช้ลูกโม่วะ ล่าแวมไพร์เหรอ ใช่ไหม โอเค ดูสิอันนี้อะไรเครื่องบินเหรอ นี่ alive คืออะไรอ่ะเฮ้ย ทำอะไรอ่ะเอ้ย คืออะไรอ่ะซื้ออะไรมาเมื่อกี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวกูปั่นหัวมึงก่อนละ เฮ้ยเดี๋ยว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  มานี่อืมยิง ยิงสักนัดเล็กๆเข้าหน้ามึงเนี่ยเข้าหน้ามึงอ่ะอืมอืมปั่นปั่นหมวกกันน็อก ปั่นหมวกกันน็อก ใส่เกงในอุบาทมากเลยอ่ะ ใส่เกงในไม่เข้ากับตัวเลยลูกอืม เออเนี่ย <laughs> เข้าหัว เป็นไงแม่นทุกจุด แม่นทุกดอก อือหือ อือหือ เชื่อกูเก่งว่ะนี่ค้างคาวไอ้กระดูกตายแล้วมึงอ่ะ ชับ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  เฮ้ยมันเท่นะมันมีปีกเป็นขวานนะเออเพิ่งสังเกตว่ะ ปึ๊บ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 นี่ไอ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 แมงมุม แมงมุมแมงมุมห้าตาด้วยไอสี่ เฮ้ยอูซี่โอ้เย็ดเก้ อูซี่อูซี่อืมมานี่ เย็ดโด มาว่ะ เอส เอ็ม พี ป่ะ สวย เราใส่ชุดอะไรใหม่ได้ไหมอะ ต้องการชุดใหม่ๆครับ เรามีเก้าสิบคอยน่าจะซื้อเอ้ยหมวกซานต้าได้ปะเฮ้ยซื้อหมวกซานต้าเย็ดโด อันนี้คืออะไรอะ item ดวงตาคืออะไรอะซื้อดิ เฮ้ยโอ้ตาเดียว โอเคซานต้าตาเดียวว่ะ ตังกูหมดโตละ อันนี้อะไร exercise อ๋อบวก point ไม่เอาครับ โอ้ยแต่นก ว่าเสียดายน้องไก่ว่ะ เรามีตังค์ไม่พออ่ะเฮ้ยทอโอ้โหเป๊ะเป๊ะเลยโอ้โห เหมือนนัดกันมาไปน้องไก่ ตาสุดท้ายละ เกมคลายเครียด เกมคลายเครียดแต่เหมือนจะเล่นแล้วเครียดอืม โจ้ ทำไมอูซี่ยิงเป็นระเบิดวะ เดี๋ยว นึกว่าจะยิงรัวแม่งยิงเป็นระเบิดอืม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 โอ้ยรัวอยู่นะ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 อ๋อยิงทีละออกสามนัดอืมอืมอืม อืมอืมอืมแรงแรงอยู่แรงอยู่ นี่นี่นี่โอ้กูเก่งกูเก่งมากกูเก่งมากอืมอืมอืมระเบิด ตายตายตายแมงมุมแมงมุมแมงมุมห้อยโหนแมงมุมชักใย แมงมุมเพื่อนรัก แมงมุมไต่บนหลังคาระเบิด น้องไก่อ้าโอ้ไม่เป็นไรว่ะ น้องไก่เก่งว่ะ อืมอืมอืมกิ้งหน้ากิ้งหน้ากิ้งหลังไป เจ้าหมูตาเดียวกับน้องไก่เพื่อนรักผจญภัยในวิ วิเฮียอะไรล่ะวิหารอืมระเบิด ปากกระดูกมาปากกระดูกมาอุ้ยเชี่ยโดนสัตว์ ใส่หมวกกันน็อก อืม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 สันสันขวานสันขวานสันขวานโดนสันขวานกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ อุ้ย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 มันหลอดเลือดอะไรอ่ะบอสเหรอมีบอสด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไอตัวนี้บอสเหรอ บอสดูธรรมดามาก นี่คือบอสเหรอ เดี๋ยวนะ บอสกับตัวธรรมดาไม่ต่างกันเลย โอเคหมดละ สวยมากน้องไก่อืมอืม แมงมุมแมงมุมเพื่อนรัก แมงมุมเพื่อนรักโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ แมงมุมเพื่อนรักแมงมุมเพื่อนรัก ค้างคาวเพื่อนรักอืมตายซะแบทแรงเฮ้ยแบทแรงไม่ตาย แบทแรงตายไปซะโอเค โอ้โดนระเบิดสวยอืม อืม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  เกมนานจังวะไอ้เหี้ย สิบนาทีแล้วเนี่ย โอเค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 ตายไปซะตาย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  ไอ้ไอ้ไอ้เสหมวกไปแล้วไอ้ โดนจะได้กู อืมอืมอืม เฮ้ยบอสโอ้บอสของจริงนี่แหละต้องบอสอย่างนี้บอสมันต้องหน้าตาแบบนี้เออ บอสจ๋าบอสบอสไอ้ไก่จัดการตัวนั้นดิ ไก่มาช่วยกูก่อนไก่น้อยไก่จ๋ามานี่ สัญญาสัญญาก็มาโอเคตายแล้ว เฮ้ยบอสสองตัวโอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ยขวานอีกโอ้ตายละจุดยุทธศาสตร์กูแย่มากโอ้ยหยุดโอ้โหไอ้เหี้ยโดนไปคลองแคลงเลยหน้าก็โดนหลังก็โดนกลางก็โดนโอ้ตาย นะครับ เอาว่าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละไม่มีอะไรละนะครับ มีเพียงเท่านี้พอนะครับ เออ มาเล่นเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่านั่นแหละนะมาแค่นี้พอนะครับสำหรับเกมเออ Bacon May Die นะครับ ขำๆขำๆนะครับเล่นสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะโกโก้นะฮะ เราซื้อหนวดเพิ่มแล้วก็เอ้ยไอ้ปลดล็อก screenshot สามไม่เอา ต้องใส่หนวดซานต้า นี่ มาแล้วบ๊ายบายเจอกันครับเดี๋ยวจะลงเอ่อ Minecraft แล้วก็ ไม่ลงสิใช่เราจะงดไว้สามวัน เพราะว่าเบื่อนะครับเดี๋ยวเอื้อมก่อนนะไปแล้วบ๊ายบายครับผม